ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่ติดตามครับผู้ที่เข้ามารับชมครับผม มื้อนี้สิพามาบูป่าอ้อยครับ หกขนาดครับ <laughs> เนี่ยหญ้าไว้ครับพี่น้อง โอ้ย หญ้ากับอ้อยซ้ำกันครับ มากับรถ21แรงคันเก่าคันเดิมครับผม แต่หญ้าก็ท่วมรถอยู่ครับ ใหญ่ไว้ครับ มาไปเบิ่งกันเลยครับผม เบิ่งเอารถครับหญ้ากับอ้อยซ้ำกัน <laughs> แต่ตีแล้วใส่ปุ๋ยมันก็สีงามอยู่ดอกว่าครับเนี่ยฟังที่ตีไว้แล้ว โอ้ย ขายครับขาย เจ็บจริงเราขับรถไงครับขับรถหน่อยนี่ โอ้ยมุนเบิดอ้อย มันก็เหยียบแน่แล้ววะเรื่องปกติเนาะ แต่มันออกมาเลยลองปกติครับมันก็ต้องเหยียบแล้ว ใส่เครื่องจักรเนาะมันครบเสียเอา ครับผมโอ้ยไทย ถึงฮ้อนแดดครับ หญ้ากับบักไรครับผม โอ้เอาเกียร์ไว้ได้บาดเดียว ตีเกียร์ให้หนึ่งครับ ไปเบาๆครับผม คุมรถยากครับ มันบ่แม่นพวงมาลัย power ขับยาก เออ ครับผม สิเข้าบ้านก่อนบัดนี้ เพราะว่าตะเว็นสิตกดินแล้วครับ เพราะว่าบ้านอยู่ไกล บ่ทันได้แล้วง่ายหรอกครับ เพราะว่ามัน 40 ไร่พู้น ก็สิมื้ออื่นก็สิมาต่อใหม่ ตีแล้วแล้วก็สิได้ประมาณนี้ครับ อ้อยก็สิมีหักแหน่ครับ ก็หลายเลยล่ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยได้เอาเข้าเนาะ ที่จริงแล้วจักเดือนละเทื่อนี่สิพอดีครับ พวกอ้อยที่เขาเลยกอออกมา เขาสิได้หักตั้งแต่แรกครับ อ้อยซุมที่เหลืออยู่ในแถวก็สิได้อ้วนๆ สวยๆ ครับ อันนี้เหยียบไปเสียดายไปนำครับนี่ แบบนี้ แล้วก็ไอ้เรื่องรถไถครับ สำหรับผม ความคิดส่วนตัวเนาะ การใช้งาน B21 นี่ก็โอเคอยู่ครับ แต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ พวงมาลัยเพิ่นบ่แม่นพวงมาลัยพาวเวอร์ครับ แล้วเพิ่นเป็นรถสองเพลา เพิ่นสิงัดครับ คันตกดินต่างระดับเนี่ยนี่ ล้อเพิ่นตกนี่ปุ๊บ สะระแลแปะแส เป๋ไปทั่วทีปทั่วแดนครับ หักเลี้ยวเองก็มี แต่เวลาเราคุมก็เลยสิเมื่อยครับ เวลาขับ เกือบส่ำขับควายเหล็กพู้นล่ะครับ เนี่ย เวลาขึ้นมาหัวงานครับ แบบนี้ พื้นต่างระดับนี่ ซนแบบนี้ครับ หักปั๊บเลยทันที พวงมาลัยดีดนิ้วครับ เจ็บ นี่แหละข้อเสียที่ผมบ่ชอบเลยกับรถคันนี้ครับ แต่ว่าอย่างอื่นโอเคครับ ระบบเกียร์ ระบบ PTO PTO จัดครับ 980 ถือว่าจัดเลยล่ะครับ ในรถคูโบต้าปกติ รถ L50 ก็แค่ 700 700 กว่าครับ แต่อันนี้ 980 เลยครับ เกือบส่ำรถนิวฮอลแลนด์ผมครับ ก็รวมๆแล้วก็ใช้งานดีครับเนี่ยเสียอย่างเดียว เรื่อง ระบบเลี้ยวเพิ่นนี่แหละ ถ้าได้เป็นพวงมาลัย power เนี่ยนี่จะดีมากเลย โอเคครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมมื้อนี้สิเข้าบ้านก่อนครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับ